ปฎิปทาให้ถึงความเป็นสุนัขและโค ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญเสนิยะอเจละนี้ประพฤติวัดดังสุนัข ทำกรรมยากที่ผู้อื่นจะทำได้ บริโภคโภชนะที่วางไว้ณพื้นดิน เขาสมาทานกุกกุรวัตนั้นอย่างบริบูรณ์สิ้นกาลนาน คติของเขาจะเป็นอย่างไร ภพหน้าของเขาจะเป็นอย่างไร อย่าเลยปุณณะ จงงดข้อนี้เสียเถิดอย่าถามเราถึงข้อนี้เลย ปุณณะโกริยบุตรผู้ประพฤติวัดดังโคได้ทูลถามพระผู้มีพระภาคเป็นครั้งที่สอง และพระผู้มีพระภาคตรัสห้าม ปุณณะโกริยบุตรผู้ประพฤติวัดดังโคได้ทูลถามพระผู้มีพระภาคเป็นครั้งที่สาม พระผู้มีพระภาคจึงตรัสตอบว่า ปุณณะ บุคคลบางคนในโลกนี้บำเพ็ญกุกกุรวัตรบำเพ็ญปกติของสุนัข บำเพ็ญกิริยาการของสุนัขให้บริบูรณ์ไม่ขาดสาย ครั้นแล้วเมื่อตายไป เขาย่อมเข้าถึงความเป็นสหายของสุนัข อันหนึ่ง ถ้าเขามีความเห็นอย่างนี้ว่า เราจักเป็นเทวดาหรือเทพองค์ใดองค์หนึ่งด้วยศีลวัดตบะหรือพรหมจรรย์นี้ ความเห็นของเขานั้นเป็นความเห็นผิด ปุณณะเรากล่าวคติของผู้เห็นผิดว่ามีสองอย่างอย่างใดอย่างหนึ่งคือนรกหรือกำเนิดเดรัจฉาน ปุณณะกุกุรวัตเมื่อถึงพร้อมย่อมนำเข้าถึงความเป็นสหายของสุนัข เมื่อวิบัติย่อมนำเข้าถึงนรกด้วยประการฉนี้ เมื่อพระผู้มีพระภาคตรัสอย่างนี้แล้วเสนิยะอเจละผู้ประพฤติวัดดังสุนัขร้องไห้น้ำตาไหล ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญปุณณะโกริยบุตรประพฤติวัดดังโค เขาสมทานโควัดนั้นอย่างบริบูรณ์มาช้านาน คติของเขาจะเป็นอย่างไร ภพหน้าของเขาจะเป็นอย่างไร อย่าเลยเสนิยะ จงงดข้อนั้นเสียเถิดอย่าถามเราถึงข้อนั้นเลย เสนิยะอเจละผู้ประพฤติวัดดังสุนัขได้ทูลถามพระผู้มีพระภาคเป็นครั้งที่สอง และพระผู้มีพระภาคตรัสห้าม เสนิยะอเจละผู้ประพฤติวัดดังสุนัข ได้ทูลถามพระผู้มีพระภาคเป็นครั้งที่สาม พระผู้มีพระภาคจึงตรัสตอบว่า เสนิยะ บุคคลบางคนในโลกนี้บำเพ็ญโควัตร บำเพ็ญปกติของโค บำเพ็ญกิริยาการของโคอย่างบริบูรณ์ไม่ขาดสาย ครั้นแล้วเมื่อตายไป ย่อมเข้าถึงความเป็นสหายของโค อันหนึ่งถ้าเขามีความเห็นอย่างนี้ว่า เราจักเป็นเทวดาหรือเทพองค์ใดองค์หนึ่งด้วยศีลวัดตบะหรือพรหมจรรย์นี้ ความเห็นของเขานั้นเป็นความเห็นผิด เสนิยะเรากล่าวคติของผู้เห็นผิดว่ามีสองอย่างอย่างใดอย่างหนึ่งคือนรกหรือกำเนิดเดรัจฉาน เสนิยะโควัตเมื่อถึงพร้อมย่อมนำเข้าถึงความเป็นสหายของโค เมื่อวิบัติย่อมนำเข้าถึงนรกด้วยประการฉนี้ เมื่อพระผู้มีพระภาคตรัสอย่างนี้แล้ว ปุณณโกริยบุตรผู้ประพฤติวัดดังโค ร้องไห้น้ำตาไหล ลำดับนั้นพระผู้มีพระภาคได้ตรัสกะเสนิยะอเจละผู้ประพฤติวัดดังสุนัขว่า เสนิยะเราไม่ได้คำนี้จากท่านว่าอย่าเลยเสนิยะ จงงดข้อนั้นเสียเถิดอย่าถามเราถึงข้อนั้นเลยดังนี้ ปุณณโกริยบุตรทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญข้าพเจ้ามิได้ร้องไห้ถึงการพยากรณ์นั้น ที่พระผู้มีพระภาคตรัสกะข้าพเจ้า แม้ข้าพเจ้าสมาทานโควัตนี้อย่างบริบูรณ์มาช้านาน ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญข้าพเจ้าเลื่อมใสในพระผู้มีพระภาคอย่างนี้ว่า พระผู้มีพระภาคทรงสามารถแสดงธรรมโดยประการที่ให้ข้าพเจ้าพึงละโควัตนี้ได้ และเสนิยะอเจละผู้ประพฤติวัดดังสุนัขพึงละกุกุรวัตนั้นได้